สวัสดีครับพี่น้องชาวจักรยานนะครับตอนนี้ ผมชาย COOL70 นะครับขึ้นมาถึงยอด จุดชมวิวของอุทยานปางสีดานะครับ ดูบรรยากาศของนักจักรยานนะครับแห่งความภาคภูมิใจนะครับเพื่อมาถึงก็จะถ่ายรูปคู่กับ สัญลักษณ์ของอุทยานแห่งชาติปางสีดานะครับนั่นนะครับ เมื่อกี้ผมก็ถ่ายไปแล้วนะครับแต่นี้ผมก็เก็บบันทึกภาพให้กับเพื่อนๆดูกันนะครับ เมื่อเวลาลงเพลงล่างนะครับเดี๋ยวก็ จะไปโพสต์ไว้ใน ไทย MTB นะครับ สรุปทริปพิชิต ยอดจุดชมวิวปางสีดานะครับนี่นะครับยอดจุดชมวิวปางสีดา <coughs> จังหวัดสระแก้วนะครับ วันนี้อากาศดีมากนะครับ แดดไม่ร้อนนะครับอากาศครึ้มๆเป็นกำลังใจให้เราได้ปั่นขึ้นมาถึงยอดแบบสบายๆไม่เหน็ดเหนื่อยมากนะครับ ก็อุบัติเหตุข้างทางก็ยังไม่เห็นมีใครเป็นอะไรนะครับก็แค่นั่งพักเหนื่อยเท่านั้นนะครับ เพราะว่าไม่มีฝนนะครับ ถนนก็จะเป็นลูกรังนะครับ โชคดีนะครับฝนไม่ตกวันนี้เราเลยปั่นได้ดีกันนะครับ ดูบรรยากาศกันนะครับ ครับพอดี มีเพื่อนนักจักรยานใจดีนะครับเราก็มาช่วยกันถ่ายรูปนะครับก็ จะเก็บไว้เป็น ที่ระลึกให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่าปีนี้พวกเรามานะครับปีหน้าพวกท่านก็ต้องมาตามกับเรานะครับคือ หัวใจของนักจักรยานนะครับคือต้องพิชิตยอดพิชิตดอยอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเราจะไปถึง ดอยสุเทพดอยอินทนนท์ก็ไกลบ้านเกินไปนะครับช่วงนี้เราก็อยู่แค่ จังหวัดสระแก้วนะครับเดินทางมาแค่200กว่าโลนะครับเราก็มาสามารถเจอเพื่อนๆจักรยานที่ ปั่นขึ้นดอยขึ้นที่สูงนะครับแล้วก็ทำให้เราได้เรียนรู้ถึงวิชาการใช้เกียร์จักรยานนะครับโดยเฉพาะเสือภูเขาเนี่ยเขาให้มาตั้ง3จานนะจานหน้า3จานนะครับปั่นแต่กรุงเทพหรือปั่นทางราบนะครับจานเล็กไม่มีโอกาสได้ใช้ครับเพราะว่ามัน
มาใกล้ๆเลยพี่มาใกล้ๆเลยครับถ่ายวิดีโออยู่
ไม่มีเนินให้ปั่นนะครับฮะ
ที่นี่ใช้หมดเลยฮะ
ใช่ครับมาที่นี่ใช้ตั้งแต่1ยันสุดท้ายเลยครับนะครับขอเชิญมาเที่ยวกันปีหน้าพบกันอีกนะครับสวัสดีคร
ใช่สวัสดีคัรับ
บ ขอบคุณครับ
พี่เหลียงหมดแล้วพี่ผมไม่ยาว
นะครับเสือติ่งCOOL70นะครับขึ้นมาเป็นคนที่2นะครับของจากหัวหน้าชายขึ้นมาก่อนครับ <laughs> นะครับขอบคุณครับแข็งแรงทุกท่านครับ
เนี่ยพี่กล้องสูงมานี่เลยพี่
วันเวลาได้บอกเล่าเรื่องราวเดินทางยาวยิ่งยาวก็ยิ่งเข้าใจตัวเอง
ครับผม
วันเวลาได้บอกเล่าเรื่องราวเดินทางยาวยิ่งยาวก็ยิ่งเข้าใจตัวตน คนกับคนมันอยู่ที่การคบหา คนกับหมา ที่ยังรักกันจนเป็นเพื่อนตาย